สวัสดีครับ ผมนาย Kittipat Kraiudom นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การหาระยะการเคลื่อนตัวในแนวราบนะครับ ที่จุด O นะครับ โดยใช้ CCT Truss นะครับ ครับ ของผมนะครับเป็นกลุ่มที่สองนะครับ โดยโจทย์ข้อที่ได้นะครับ ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ โดยจะใช้วิธีของอาจารย์สรการนะครับ โดยโจทย์กำหนดมาให้ e เท่ากับสองคูณสิบกำลังหก เค ซี นะครับ แล้วก็ a เท่ากับห้าสิบกำลังห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสองนะครับ เราจะมาหาระยะการเคลื่อนตัวในแนวราบนะครับ โดยอาจารย์ให้หาที่จุด O นะครับ ซึ่งที่จุด O ของผมนะครับ ก็จะตรงกับตำแหน่งที่จุดสี่พอดีนะครับ ก็คือนะจะเป็นณตำแหน่งที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการหาระยะการเคลื่อนตัวนะครับ โดยวิธีงานเสมือนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราต้องหาค่า x ก่อนนะครับ ซึ่งค่า x นะครับ ก็คือค่าแรงภายในเนื่องจากน้ำหนักบรรทุกนะครับ ภายนอก โดยค่า ค่า x นะครับ เราจะเอาค่าที่คำนวณจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือครั้งที่เจ็ดนะครับนำมาใช้งานต่อเนื่องนะครับ เราจะนำมาใช้งานในครั้งนี้ด้วยนะครับ เราจะทำการคิดแรงภายนอกนะครับ ก็คือให้ใส่แรงเสมือนนะครับหนึ่งหน่วยณตำแหน่งที่สนใจนะครับผม ณตำแหน่งที่เราสนใจก็คือจุดที่สี่นะครับ นี่นะครับที่ผมวงไว้นะครับ ก็เราจะใส่แรงเสมือนนะครับ ก็คือหนึ่งหน่วยนะครับ เราก็จะใส่แรงที่จุดนี้เลยนะครับผมที่จุดสี่ ครับผม เมื่อเราใส่แรงเสมือนที่จุดสี่นะครับ เราก็จะมาคำนวณ คำนวณหา U กันนะครับ ซึ่ง U นะครับ U ก็คือแรงภายในเนื่องจากแรงหนึ่งหน่วยนะครับผม ครับ แล้วก็ เราจะใช้รูปนี้นะครับในการหานะครับที่ผมวงไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราจะมาหา U กันเลยนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนแรกที่เราจะหา ที่เราก่อนจะหานะครับ เราก็ต้องหาแรง reaction ก่อนนะครับ reaction ของรูปนี้นะครับ ครับ แล้วก็จะมาหา reaction กันนะครับ แล้วก็จะให้ตรงจุดแรกนะครับ ที่จุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ อาร์ หนึ่ง นะครับผม อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งตันนะครับ ซึ่งมีทิศไปทางขวานะครับ เสร็จเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาหา อาร์ หนึ่ง วาย นะครับ อาร์ หนึ่ง วาย นะครับ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณแปดนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยสามครับ เอ่อ อันนี้ผมได้คำนวณออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองจุดหกหกเจ็ด ตันนะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับ เราก็จะมีทิศขึ้นไปด้านบนนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับ เราจะหา อาร์ สอง วาย นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งนะครับ คูณแปด แล้วก็ส่วนด้วยสามนะครับ ค่านี้ก็จะเป็นติดลบนะครับ ก็จะเป็นลบ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ตันนะครับผม หรือเท่ากับ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ตันเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ก็จะมีทิศลงนะครับ เราก็จะเอา reaction ที่เราหาได้นะครับ นำมาใส่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่ไว้แล้วนะครับ ว่ามีแรงขึ้นเท่ากับ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้วก็มีแรงไปทางขวามากระทำด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงนี้นะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงลงนะครับ ก็จะเป็นค่า สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ เราใส่ค่าบวกนะครับ แต่ว่าเรากำหนดทิศลงเอานะครับผมนี่นะครับ เราก็จะได้รูปมาประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาหาแรงภายในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนกันนะครับ โดยผมนะครับ จะเริ่มจากจุด A นะครับ ก็คือหรือจุดที่หนึ่งนะครับ ที่ผมกำหนดมานะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาวาดรูปแยกออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีแรงพุ่งขึ้นอัดเข้านะครับผม แล้วก็วาดไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แรงที่เรารู้รู้ก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็มีแรงทิศพุ่งเข้าหนึ่งตันนะครับ แล้วก็ทิศขึ้นเป็น สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีแรงพุ่งเข้าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งตันเหมือนกันนะครับผม เราก็จะหาแรงตรงนี้ได้นะครับผม เราจะหาแรงตรงนี้นะครับ จาก จากสามเหลี่ยมของอาจารย์ที่อาจารย์สอนมานะครับผม เราต้องการรู้ด้าน ด้านนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น V นะครับ เท่ากับ H นะครับ ก็คือ V เท่ากับ H ก็คือหนึ่งคูณสี่ส่วนด้วยสามนะครับ ดังนั้นนะครับ ค่า V ก็จะได้ ได้ประมาณที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ หนึ่งจุดสามสามสาม นะครับ ครับ อันนี้ก็จะมี เอ่อ มีทิศเป็นทิศขึ้นนะครับ เอ้ย ขออภัยนะครับ มีทิศเป็นทิศลงนะครับผม ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสามสาม นะครับผม แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทิศพุ่งขึ้นนะครับ ก็เอา สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ลบด้วย หนึ่งจุดสามสามสาม นะครับ ก็คือขึ้นลบกับลงนะครับผม แล้วก็จะได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ ก็จะมี ก็จะมีทิศพุ่งลงนะครับผม หนึ่งจุดสามสี่ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามานำมาเขียนในรูปนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ตรงนี้เป็นทิศ ตรงนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ด้าน ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสาม นะครับ สามสามสาม แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ เพราะว่ามี มีค่าเป็นแรงอัดนะครับ ก็ลบ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ แล้วก็จะมีแรง จะมีแรงตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์นะครับผม ก็ใส่ไปเลย แล้วก็ แล้วก็เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้จากพีทาโกรัสนะครับ ก็คือจะมีค่าเท่ากับด้าน R นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กำลังสองนะครับ ค่า R นะครับผม ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ บวกกับ หนึ่งจุดสามสามสาม ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ใส่รูทไปครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็ได้คิดค่าออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นค่า หนึ่งจุดหกหกหก นะครับผม ต่อมานะครับ เราจะมาหาจากจุดที่สองนะครับ จุดที่สอง ซึ่งแรงที่เรารู้นะครับ ก็จะมีแรง ก็จะมีแรง ก็จะมีแรงตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มีแรงตรงนี้ลงมานะครับ ก็คือ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ก็มีแรงขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่จุดที่สามนะครับ แล้วก็วาดรูปไปด้านข้างเลยนะครับผม แล้วก็มีแรงดึงลงมานะครับ ก็คือ สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้วก็มีแรงอัดลงมา ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสามสาม นะครับ ก็มีแรงนี้ลงมาเป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีค่า มีค่าอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ นี่ครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบวกหนึ่งครับผม บวกหนึ่ง ก็เป็น จุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแรงลงเป็น สองจุดหกเจ็ด นะครับ เออ แล้วก็เอาไป เอาไปลบกันนะครับผม เอาไปลบกับ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ นี่นะครับ แรงนี้นะครับ ลบกับตัวนี้นะครับ ก็จะได้ค่าเป็นแรงดึงนะครับ ก็จะเป็นทิศขึ้นนะครับ ก็จะเป็นบวก หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ หนึ่งจุดสามสามสี่ นี่นะครับ พอเราคิดที่จุดที่สามเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปคิดจุดที่สี่ต่อนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ค่ามาเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ สามสามสี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรงดึงนะครับผม แล้วก็มาคิดที่จุดที่สี่ต่อเลยนะครับ จุดที่สี่นะครับผม แล้วก็คิดไปเลยครับ แล้วก็ได้ค่าตรงนี้มาเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ เราสามารถหาแรงตรงนี้ได้นะครับผม แรงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะได้ค่าตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดสามสามสี่ เหมือนกันนะครับ พอเรารู้ค่าแรงตรงนี้นะครับ เราจะหาแรงในแนวราบได้นะครับ จาก จากสามเหลี่ยมนะครับผม ก็คือแรงตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เป็นแรงในแนวราบนะครับ ก็เป็น h นะครับ เราต้องการรู้ h นะครับ ก็จะเป็น h นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็น ก็จะเป็นนี่นะครับ h เท่ากับ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็คูณด้วย สาม นะครับผม แล้วก็หารด้วย สี่ ดังนั้นนะครับ H ที่ผมจะได้ออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับผม ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ที่เรากำลังจะหานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เราก็จะสามารถหาค่าแรงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้แรงดึงออกเท่ากับ หนึ่ง เหมือนกันครับ ก็คือ หนึ่ง เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเลยนะครับ เท่ากับ หนึ่ง แล้วทีนี้นะครับผม ทีนี้นะครับผม เราก็สังเกตนะครับว่าเราต้องมีแรง เราต้องมีแรงเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ แรงเข้ามาตรงนี้ด้วยก็คือ หนึ่ง ตันนะครับ ดังนั้นนะครับ แรง แรงตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดการหักล้างกันนะครับ เกิดการหักล้างกันนะครับ ก็จะเป็น ก็แรงตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เลยนะครับผม แล้วเราก็จะมาดูจุดที่ห้าต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับผม เราก็จะมาดูแรงในแนวแกน y ด้วยนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ แรงในแนวแกน y ก็เป็นศูนย์ ก็ได้เท่ากับศูนย์นะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการหานะครับผม ในจุดต่อไปนะครับ แล้วก็วาดไปก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาวาดตรงนี้เลยนะครับผม ขออภัยนะครับผมลืมเขียนเออแรงตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับ แล้วก็หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับผม ปึ๊บนะครับ แล้วก็จะมีแรงพุ่งลงมาตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสามสามสี่ ก็จะเป็นพุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็แรงตรงนี้ก็จะเป็นแรงดึงนะครับ ก็คือหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเป็นแรงอัดเข้าหากันนะครับผม แรงอัดเข้าหากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะหักกันพอดีนะครับผม นี่นะครับ หักกันพอดี ตรงนี้ก็หักกันพอดีนะครับผม ทั้งหมดก็จะได้เป็น เป็นศูนย์นะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ พอเราได้ มาอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำค่านะครับ มาใส่ในตารางนะครับ ก็คือ h แล้วก็ u แล้วก็ l นะครับ มาใส่ในตาราง ดังนั้นครับ มาดูชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีค่าก็ใส่ไปเลยครับว่า h เท่ากับศูนย์ u เท่ากับศูนย์นะครับ u ก็เท่ากับศูนย์ l ก็ได้เป็นสามนะครับ ตรงนี้คูณกันออกมานะครับ ก็ได้ศูนย์นะครับ ชิ้นส่วนที่สองนะครับผม s นะครับผมมีค่าเป็นลบหกนะครับ ก็คือลบหกจุดหกหกเจ็ดนะครับ ส่วน u นะครับ ก็จะมีค่าเป็นบวก สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับผม แล้วก็มาดูที่ L นะครับผม ค่า L นะครับ ก็คือสี่นะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดูชิ้นส่วนที่สามนะครับ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ก็คือลบสองจุดหกหกเจ็ด นะครับผม ลบสองจุดหกหกเจ็ด นะครับ แล้ว U เราก็จะได้บวก หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับผม หนึ่งจุดสามสามสี่ ซึ่ง L ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสี่นะครับ แล้วก็นำมาเขียนเลยครับ ต่อมานะครับ ชิ้นส่วนที่สี่นะครับ แล้วก็มาดู R นะครับ ก็จะได้เป็นลบสองนะครับ U ก็เท่ากับศูนย์นะครับ L ก็เท่ากับสามนะครับ ต่อไปชิ้นส่วนที่ห้านะครับ H นะครับ เป็นห้านะครับ แล้วก็ U นะครับ เป็นค่าเท่ากับ ขออภัยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ส่วน L ก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็มาดูที่จุดหกนะครับ แล้วก็ได้ S เป็นบวก สองจุดหกหกเจ็ด นะครับ หกหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ U นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสี่นะครับผม ส่วนชิ้นส่วนที่เจ็ดนะครับ เราจะได้ค่า S เท่ากับ เอ่อ เอ่อ S เป็นลบสามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับผม แล้ว L ก็เท่ากับสามนะครับ ตรงนี้ก็ชิ้นส่วนที่แปดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บวกห้านะครับผม แล้วก็ตรง U นะครับ ก็เป็นลบหนึ่งจุดหกหกนะครับ หกหกหก นะครับ L ก็เท่ากับห้านะครับผม ต่อมานะครับที่ เอ่อ ชิ้นส่วนที่เก้านะครับผม ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดสามสามสาม นะครับ ตรง S นะครับ สามจุดสามสามสาม นะครับผม แล้วก็มีค่าเป็นบวกนะครับผม ค่า u นะครับ เออ มาจากพีทาโกรัสนะครับ เออ ถ้าเราหามาได้นะครับ ก็จะระยะนะครับ ก็จะเป็น r ที่เราหานะครับ ก็จะเป็น r เท่ากับ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด นะครับ ก็คือ r เท่ากับ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด นะครับผม ซึ่งดังนั้นชิ้นส่วนที่เก้านะครับ จะมีแรงภายในก็คือลบ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด นะครับผม ลบ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด เอ่อ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะได้เป็น เอ่อ ลบ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด นะครับผม เสร็จปุ๊บ แล้วก็ต่อไปเราก็มาใส่ มาใส่ที่ค่า ค่า L กันต่อนะครับผม เออ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ L L ของเราก็คือ ห้า นะครับผม L ของเราก็คือ ห้า ใส่ไป เออ เออ ตรงนี้ผมลืมใส่ค่านะครับผม ก็คือ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด นะครับผม หนึ่งจุดหกหกเจ็ด หนึ่งจุดหกหกเจ็ด ต่อไปนะครับ เราก็คิดค่าออกมาเลยนะครับ อันนี้ผม ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นลบเจ็ดสิบเอ็ดจุดเอ่อหนึ่งสองสี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น เอ่อ ลบสิบสี่จุดสองสามหนึ่งนะครับผม แล้วก็ส่วนชิ้นส่วนที่หกนะครับ ส่วนที่ผมไม่คิดตรงนี้มันก็คือเป็นศูนย์นะครับผม ชิ้นส่วนที่หกของผมก็ได้เป็น เอ่อ ลบสิบสี่จุดสองสามหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เจ็ดนะครับ ก็จะได้เป็นลบเก้านะครับผม ชิ้นส่วนที่ห้าก็ได้เป็นลบสี่สิบเอ็ดจุดเอ่อหกเจ็ดห้านะครับผม ส่วนชิ้นส่วนที่เก้านะครับ ก็จะได้เป็นลบยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสี่นะครับ จุด เอ่อ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็คือค่าซัมนะครับ ค่าซัมของค่านี้นะครับ ค่าซัมก็เขียนไว้ อันนี้ผมลืมเขียนนะครับ ก็คือเป็นค่าซัมนะครับ ก็จะได้เป็นลบ หนึ่งเจ็ดแปดจุดศูนย์สี่สอง นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาหาระยะโก่งตัวนะครับ ก็มีสูตรก็คือ เดลต้า V นะครับ เราหาที่จุดสี่นะครับ ก็เลยเขียนเป็น วี สี่ นะครับผม แล้วก็จะได้เป็น เดลต้า วี สี่ นะครับ ก็จะเป็น sum เอส ยู แอล ส่วน เอ อี นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่า เอ อี นะครับ ดังนั้นค่า เอ อี นะครับ ก็จะเป็นค่าที่เท่ากันนะครับ ก็คือ ผมจะดึงค่า ดึงค่าออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน เอ อี นะครับ หนึ่ง ส่วน เอ อี นะครับ ก็คือ sum ของ เอส ยู แอล นะครับ ดังนั้นนะครับ A นะครับ มีค่ากำหนดมาให้จากโจทย์นะครับ ก็คือ ห้าสิบ นะครับ ก็คือ ห้าสิบ นะครับ คูณด้วย สอง คูณ สิบ กำลังหกนะครับ E ก็คือค่าที่เขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือ สอง ล้านใช่ไหมครับ ก็คือ สอง คูณ สิบ กำลังหกครับ ห้าสิบ คูณกับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ค่าซัมนะครับ ก็คือ ลบ หนึ่งเจ็ดแปดจุดศูนย์สี่สอง นะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ครับ อันนี้นะครับที่คูณคือเพื่อเป็นการเปลี่ยนหน่วยนะครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ ค่าที่เราหาออกมาได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับผม ก็จะได้เป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมคิดเลขก่อน ได้เป็น แล้วก็จะได้ค่าออกมานะครับ จากที่กดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เออเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็แปลงหน่วยออกมาให้เป็นเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับ เดลต้า เอ่อ วี สี่ นะครับ ก็จะเป็นค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งทิศที่เรากำหนดนะครับ ก็จะเป็นทิศพุ่งเข้านะครับ ซึ่งถ้ามันติดลบนะครับ ซึ่งทิศที่เรากำหนดนะครับ ที่เรากำหนดมันไม่ถูกนะครับ แล้วก็ต้องมาตอบตรงนี้นะครับ เป็น เป็นเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ เราก็ต้องมาเขียนใหม่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งมีทิศพุ่งออกนะครับผม แล้วก็ใส่หน่วยนะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ มีทิศเป็นพุ่งออกนะครับ อย่าลืมเขียน ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาคำตอบตรงนี้นะครับ ไปเช็คกับโปรแกรม CC Truss นะครับ ที่เราหามานะครับ ที่เราคำนวณหามานะครับ ว่ามันตรงไหมนะครับผม ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับผม เราเข้าไปที่โปรแกรม CC Truss นะครับ ของอาจารย์สรการเลยนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาหน้านี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการหาไว้นะครับผม เรานำมาใช้ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้เราพอดไว้เรียบร้อยจากครั้งที่แล้วแล้วนะครับผม อืม เราก็จะมากดดูนะครับ เรากดแคลใช่ไหมครับ กดเริ่ม เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ระยะการเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็มากดดูค่า ค่าตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็คลิกที่จุดสี่นะครับ ซึ่งที่จุดสี่ของเรานะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับตรงกับที่เราคิดนะครับ ก็มีค่าเป็นบวกนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งมันตรงกันนะครับ ซึ่งมันตรงกับที่เราคำนวณออกมานะครับผม นี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างก็ตรงกันนะครับผม ก็เอาสองอย่างนะครับ มานำมาเปรียบเทียบกันนะครับผม นี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ กับตรงนี้นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็นค่าบวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ